สวัสดีครับพบกันที่ช่อง TDEDCLUB อีกเช่นเคยวันนี้จะพาทางรายการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างไบรตันจะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของทีมเบรนท์ฟอร์ดเลยคู่นี้เปิดที่เจ้าบ้านอย่างไบรตันเป็นฝ่ายต่อราคาที่ 1 ลูกขาวจะลงสนามกันที่เวลา 2:30 ของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้ไบรตันจะไม่มีเจมส์มิลเนอร์และแดนนี่เวอร์เบกส่วนการจัดทัพน่าจะวางระบบในการเล่น 4-2-3-1 ชาเปโดจะเป็นตัวเลือกแรกจบสกอร์เหมือนเดิมกองกลางใช้เบนยากุนด้าจอร์จินิโอนรูเตอร์คารุมิโตมะเป็น3ประสานเดินเกมอีกครั้งแนวรับยกชุดเดิมมาหมดเบรนท์ฟอร์ดยังมีปัญหาตัวผู้เล่นเป็นมีน่าน่าจะมีโอกาสออกสตาร์ทตัวจริงแทนอีธานพินอกอีกครั้งกองกลางมิไคดับกาดห้องเครื่องเดนมาร์กอย่างเดินเกมลุกกองหน้าใช้บิยองเอมโบโมโยแอนวิซ่าเควิเชสเป็น3ประสานแดนหน้าราชข่ายเบรนท์ฟอร์ดแพ้มา3เกมติดต่อกันแล้วแนวรับเสียตัวหลักไปทำให้มีปัญหาทันทีเสียประตูเยอะมากเข้าทางไบรตันที่กำลังต้องการชัยชนะหลัง5นัดหลังเก็บได้เพียงแค่3แต้มอย่างไรก็ตามเจ้าบ้านก็เล่นได้ไม่มีความดุดันเฉียบขาดเลยแม้กระทั่งในถิ่นที่แพ้มาล่าสุดและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกับพวกเราสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ